ยาศาสตร์แห่งชาติจะจัดแสดงวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขณะที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติที่จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จะเปิดให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจได้เข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 สิงหาคมค่ะ ก่อนหน้านี้คสช.ออกคำสั่งให้กสทช.ระงับการประมูล 4G ออกไปเป็นเวลา 1 ปีนะคะเพื่อที่จะปฏิรูปกฎหมายโทรคมนาคมให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้กรรมการกสทช.อธิบายว่าหากจะมีการเริ่มใช้เทคโนโลยีการสื่อสารแบบ 4G หรือว่า Fourth Generation จะช่วยให้ผู้ใช้บริการสามารถสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วมากขึ้น ติดตามจากคำในข่าววันนี้ค่ะ
โทรศัพท์ 2G นี่โทรศัพท์รุ่นเก่าใช้การโทรออกรับสายเป็นหลัก แต่พอเรามีความจำเป็นต้องใช้การรับส่งข้อมูลผ่านมือถือยกตัวอย่างอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเนี่ยก็ต้องขยายถนนก็เลยเป็น 3G 3G ก็ยังเน้นเรื่องการรับส่งข้อมูลกับการโทรได้ แต่พอเป็น 4G เนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนหมด เขาเรียกว่าการสื่อสารผ่าน Internet Protocol ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นแม้แต่การโทรออกรับสายเนี่ยก็จะวิ่งผ่านระบบ VoIP ทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลหมด แต่ที่สำคัญที่สุดคือ 4G เนี่ยความเร็วจะสูงกว่า 3G ถามว่าทำไมต้องสูงกว่า เพราะว่าความต้องการใช้งานเพิ่มขึ้นทุกปี ถ้า 5G ก็จะสูงกว่า 4G ผมยกตัวอย่าง 3G ปัจจุบันเนี่ยความเร็วมาตรฐานทางเทคนิคคือ 42 เมกะบิตต่อวินาที แต่ 4G เนี่ย 100 เมกะบิต สูงกว่าประมาณ 2 เท่านะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องว่าเราต้องขยายถนนเพื่อให้รถวิ่งได้เร็วขึ้น เพราะต่อไปเนี่ยทุกอย่างจะวิ่งผ่านระบบโทรศัพท์มือถือหมดผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีในต่างประเทศเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Internet of Things หรืออินเทอร์เน็ตในสิ่งของต่างๆ อินเทอร์เน็ตในรถ อินเทอร์เน็ตตู้เย็น ถามว่าไม่ใช่เราต้องการสื่อสารในรถนะ แต่ให้เป็นรถอัตโนมัติ รถที่บอกสัญญาณจราจรได้ รถที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ตู้เย็นที่คุมอุณหภูมิได้เอง แอร์ที่คุมอุณหภูมิได้เอง บ้านอัจฉริยะ พวกนี้คือการวิ่งผ่านโครงข่าย มือถือทั้งหมดครับ ผมยกตัวอย่างต่อไปเนี่ยสมมุติเราดู เขาเรียก video on demand ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะสามารถดูได้พร้อมกันหลายช่องเลย เพราะความเร็วในการรับส่งมันสูงมาก เราสามารถดูหน้าจอฟุตบอลโลกได้ด้วย สามารถดูหน้าจอของละครได้ด้วย สามารถดูหน้าจอข่าวได้ด้วย แล้วสวิชได้เลย เพราะทั้ง 3 ช่องวิ่งมาบนถนนที่ความเร็วสูง แต่ถ้าเป็น 3G เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะแค่ช่องรายการเดียวยังสะดุดยังกระตุกอยู่ ดังนั้น 4G เนี่ยจะทำให้เกิด Interactive Service มากขึ้นครับ สำคัญที่สุดที่ผู้บริโภคจะได้รับคือความเร็วที่สูงขึ้น อันที่2เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเทคโนโลยีการโทรรับสายผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ก็แปลว่าเราไม่ต้องเสียค่าโทรอีกต่อไป เพราะถ้าระบบ 3G เนี่ยเราแยกนะครับ การโทรรับสายเป็นนาทีปกติ อินเทอร์เน็ตก็คิดเป็นเมกะไบต์ปกติ แต่พอ 4G เนี่ยมันจะไม่มีการโทรรับสาย ทุกอย่างวิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตงั้นพอเราสมัครแพ็กเกจปุ๊บ เราจะโทรกี่นาที กี่ร้อยนาทีก็ได้ โดยคิดค่าบริการบนข้อมูลคือ Data นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งที่ได้แน่ๆคือเรื่องความเร็ว อันที่สองคือเรื่องราคาที่จะไม่ต้องจ่ายในส่วนของการโทรออกรับสายครับ
ชาวอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องเร่งเก็บข้าวของขึ้นที่สูงหลังจากที่น้ำป่าในเขตอุทยานใต้ร่มเย็นหลากเข้าท่วมอย่างรวดเร็วส่วนที่พื้นที่จังหวัดกระบี่และพังงาก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเช่นเดียวกันติดตามพร้อมกับข่าวอื่นๆในช่วงทันข่าวค่ะ
น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงในเขตอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า 50 หลังคาเรือนในเขตเทศบาลตำบลเวียงสะอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีระดับน้ำสูง 30-50 เซนติเมตรส่วนพื้นที่อำเภอปลายพระเยาจังหวัดกระบี่และอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรสวนปั๊มน้ำมันและสวนผลไม้กว่า100 ไร่ วันนี้คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนัดประชุมพิจารณารายชื่อผู้เหมาะสมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเพื่อเสนอคสช.รับทราบในวันพรุ่งนี้ขณะเดียวกันจะพิจารณาวาระเร่งด่วนพิจารณาโควต้าสลาก 43 ล้านฉบับที่จะจัดสรรให้กับรายย่อยแก้ปัญหาสลากเกินราคา ตำรวจนัดประชุมติดตามความคืบหน้ากรณีขบวนการลักลอบทำอุ้มบุญเช้าวันนี้พร้อมเตรียมสอบสวนชายชาวญี่ปุ่นที่ว่าจ้างหญิงไทยทำอุ้มบุญแล้วถึง 15 คนซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่าเดินทางมายังประเทศไทยแล้วแต่ยังไม่ได้รับคำยืนยันว่าจะเข้าชี้แจงหรือไม่ขณะที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเตรียมขออนุมัติหมายเรียกเจ้าของคลินิกที่รับทำอุ้มบุญเข้าชี้แจงวันนี้ ตำรวจจราจรเริ่มใช้มาตรการล็อกจริงทั่วกรุงวันนี้เพื่อกวดขันจับกุมผู้กระทำผิดกฎจราจรที่จอดรถในที่ห้ามจอดและจอดรถกีดขวางต่างๆหลังพบผู้ขับขี่บางส่วนหลีกเลี่ยงถนนสายหลักมาจอดในถนนสายรองมากขึ้นทำให้ประชาชนบางส่วนเดือดร้อนรำคาญคสช.สั่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังปรับปรุงข้อเสนอแนวทางปฏิรูปภาษีใหม่โดยขอให้เพิ่มเติมการจัดเก็บภาษีมรดกช่วยลดความเหลื่อมล้ำก่อนเสนอผ่านกระทรวงการคลังคณะรัฐมนตรีและสนช.ตามขั้นตอนเพราะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่คสช.ต้องพิจารณาในขณะนี้